สวัสดีครับ เดี๋ยวพามากิน ก้อยขมครับมื้อนี้ ก้อยขม กับซอยจุสองอย่างนะพี่น้องเด้อ นี่สิเป็นแจ่ว ที่ใส่นำกันเลย สูตรผมนะ เฮ็ดให้เบิ่งเลย รับรองแซ่บพี่น้อง บ่มีผิดหวัง นะอันแรกเฮ็ดแจ่วซะก่อน มีกับเขาฝนไหม้ไหม เปียผักเข้าอะไร ครบเลยมื้อนี้ แซ่บพี่น้องแซ่บเอา อันนี้บีสำเร็จน้องพร ผมตายเบาเรื่องพี่น้อง นี่ น้ำปลา ร่นซะก่อน เอาแคนๆพี่น้องแคนๆ แคนๆนัวๆเลยแม่ โอ้น้ำลายแตก มื้อนี้สิทั้งก้อยทั้งก้อยขมทั้งซอยจุเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้ม ให้เบิ่งพี่น้อง นี่ เอาตอนนี้ดีกว่า เนี่ย นี่ เพิ่นว่า30 กีบพันตับ แต่ว่าผมเสียว30 กีบพันเนื้อ เนี่ย
จับเจียวยกขึ้นมาแม่
แซ่บๆน้ำกันนี่พี่น้อง
เออยกขึ้นสูงๆใส่ปากบัดที่นี่
มา
อ่า
ครับครับ เอาพี่น้อง แถมกัน ก้อยจุ ให้ดูแล้วก็สิก้อยพี่น้อง เอาอีเลือด เปรี้ยวพี่น้อง เปรี้ยวแท้ เปรี้ยวแท้เลย หนึ่ง
เสียเส้นบ่ซ่าน จังคอดิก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 อยู่
ครับครับ โอ้ยไป สองอย่าง เครื่องเห็ด เครื่องกินนะพี่น้อง เครื่องเห็ดเครื่องกินไม่น้ำ
ห่วย สิแล้วง่ายบ่
แล้ว
หิวคือกันเด้นี่หิวข้าวไหม โอ้ยเนาะ
เอาเดี๋ยวก้อยแล้วพี่น้องนี่เด้อ ก้อยขม โอ้ตับตับตับ ใส่เบิดเลยนี่ นี่แหละเขาว่าตับหวานพี่น้อง หวานดี หวานหวาน
แม่นหยังบัดนี้ โอ้บ่ได้กินง่ายเลยย้ายไปย้ายมาอยู่ซ่าเลยกูเละ เมื่อยนำมันล่ะ เฮ็ดหยังบัดนี้
ไม่ก็เบิ่งไปเป็นหยังสิมาสวยหยังเดี๋ยวนี้
เอาบ่ฟักบ่
บ้า เบิ่งไปจะมาสวยห่วย บ้า คันเฮ็ดบ่เป็นน่ะก็เบิ่งไปเขาบอกครับมาสวยให้หยัง ไปบอกให้สวย
ซอจะบ่ฟักมันสิยำได้
บ่มีใครบอกให้สวยนี่ล่ะ
โอ้ ยำบ่ได้ดอกแบบนี้ ใหญ่อุบาท
สัวให้หยัง
โอ้ย ใส่เลือดแล้วแต่มาฝากว่ะ
บ่ใส่มันก็ฟงหนีเห็นบ่แต่ใส่ยังฟงหนีอยู่นี่เห็นบ่นี่
<laughs>
เห็นบ่มันฟงหนีเห็นบ่โอ้ ฟงสวย
เบ้ยเก็บลงถ้วยต่อ มาตรฐาน
ของบ่ได้ตัว เนี่ยรู้ว่า300กว่าเนาะ สิปล่อยฟงทิ่มได้จั่งใด
ขายลาบขายก้อยก็เฮ็ดจั่งซี้บ่แต่กี้
เอ๊ะที่เนาะ
บ่
เนี่ยนั่น มีผู้ซื้ออยู่เหรอ
ลูกค้าหลายอยู่บ่
ฟักพี่น้องฟัก แขวบ่มีมันดอก เอ้ยฟัก เดี๋ยวถ้าแขวแหงเขาโคตรเดี๋ยวนี้ อย่างอื่นเบิดละ เอาพอละซ้ำนี่ละ ฟักไรต่อ
โอ้ย หม้อหมุนหมดแล้วเนาะ
มาเอาอีกจะค้ำกันนะ ผักกาดหิน
โอ้ย มาเบื่อเดะ
ญี่ปุ่นเขาเอิ้นว่าหยังพี่น้อง
มันลับหูลับตา
ญี่ปุ่นเขาเอิ้นว่า วาซาบิ
หยังเกาะ
วาซาบิ
เป็นหยังคือฮ้องวาซาบิ
อ๋ออันที่ มัสตาร์ดวาซาบิเขียวเขียวเป็นผงเขียวกินแล้วมันซีดขึ้นสมอง
เออ
นี่แหละ ของญี่ปุ่นน่ะเป็นผงของไทยเป็นต้น เนี่ย
อา
งอก เอา ไปเพียพี่น้องมัน เพียสดๆ อ้วน อ้วนหนึ่ง โอ้ย
ขี้ตัวนี้จ้า
เนื้อเดียวขี้มาลาดกันนี่ละ
อืม
พอซะก่อนมันหลายแล้ว เลือดพี่น้องเลือด หลายแล้ว ชูรส
โอ้ยอย่าใส่คักหลาย
ไหว มาห้ามอยู่ของสูตรเรื่องเดียวนี่
ข้าวคั่ว
ก้อยได้พี่น้องบัดนี้จุแล้วก็ก้อย ขัวพี่น้องเขาขัว ข้าวคั่ว แล้วก็ บีสำเร็จรูปอีกคือเก่า เบิดขวดเลยมั้งเนี่ย <laughs> เบิด มันป้า เดี๋ยว กินอันนี้ให้เบิ่งก่อน เนี่ย คำนี้เลย ไป แก้วเนาะ
จะลงไปใส่นำกันบัดนี้ โอ้ย เงียนตัวนี้ กินแล้วยังไปคนลงใส่ใหม่อยู่
คำบรูใช่เปล่า มันสิดีที่สุดเลย เนี่ย นั่น ก้อยได้พี่น้องบัดนี้ นั่น ชิมกัน มันพ่อ
ใส่เบิดห่อซะน่ะนะซื้อมาใหม่แล้ว
อะไรก็สิใส่นี่ล่ะ กินบ่แซ่บไปกินไม่เฮ็ดหยัง ใส่หยังหลายก็สร้างแล้วว่าแต่มันแซ่บเนาะ แซ่บผู้กิน เอาบาดนี้ เนี่ย ขัวบ่เนี่ย เอาละพี่น้องเดี๋ยว เอาเมียนนี่บาก่อน หา ว่าเห็นแล้ว
แม่เนี่ย นี่ขายไงจังสิดอกง่าย
วัดกันไป ไปเบิ่งนู่นไล่ในวันมือ
ไล่หยังแต่ผงชูรสมันยังกินเนาะภาษาแมงวันกินหมดแล้ว ขี้ใช่หรือบุญแมงวัน ขี้อีหลีได้นี่บ่ออกเลยนั่น
โอ้ยปวดแม่มันไอ้เนาะจะมันปวดมันพัวเออ เว้ย กูกินแม่มันเบิดอยู่หรอก มา พี่น้อง
บอกกันอีกเนี่ย
มากินข้าวน้ำกันมาเนี่ย แซ่บๆก้อยพี่น้องจู้กับจู้ไปแล้วว่างั้น นี่ใบชะพู หรือผักอีเลือด นี่ผักกาดหินบ้านเฮา หรือวาซาบิ วาซามิญี่ปุ่น นี่กินเข้าไปหินหน่อย ลองเบิ่งบ่เสือ มา ห่วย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 คือคู่ข้ามกันเสียแล้วนี่ฮึ ห่วยหญ้าก็มี มา วาซามิ
ยังก็
วาซามิ
วาซามิ โอ้วาซามิเพิ่นว่า หยัง
พริกอ่ะ
ลูกโดดก็ไปทั้งต้นนั่นล่ะ เดี๋ยวไปอยากก็เดี๋ยวเบิ่งเอา
ลองทำอะไรกันเด้อ นี่มันคัก เอ้ย เว้ย เนี่ย พริก
มึงเดี๋ยวหาหยังซั่น อืม โอ้ ลืมตัวนี้
ขาดอยู่ ด้วยสมิ สองต้น หมกพริก
โอ้ กินลูกโดดแม่งคือคักแท้วะ อืม นี่ก็ฮ้องหยังก้อยขมบ่
ก้อยขมเนาะ ผม ว้า ก้อยมึงไปสินี่นี่
ฮะ
โคตรโคตร กิน ดับแนวเลยเนี่ย
กินหยัง
มันว่านอยู่
เออ กินโลด ว่าบ่มีเขียวบัดคำได้ลงไปบัดคือบ่ยั้งจักคำ อื่นบ่ซาด เขียวบ่มี หลับตาเฮ็ดหยังซาด
เจ็บเหี่ยว แล้วเขา กินมาปากแล้วพี่น้อง งับงับอยู่
เป็นจั่งซั้น
เฒ่า
<laughs>
ยังไม่แล้ว
อันหลับตาซิดบับซิดแบบอยู่นี่อันนั้นปวดแข้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้กว่ามันแสบห่ามึงเอ้ย
ยากยาก
เออ
เอาหอกไปเลย
ใช่
อีโบกี้
มันมักจั่งซั้น กินไปจม
ง่วงง่วงพี่บ้า คอกยังไงไม่อยู่มาอยู่ไปหมุนอยู่ในคอกเป็ดน้อยๆพี่น้อง อีโบกี้ ง่วงแม่ดอกจัน ตานายก็อย่างเดียว ขาอุ้มเศร้าอยู่ เอาหมุนอย่างอยู่ห่ำ ตั้งอย่าง
อ้าวบ่ไปเว้าอีหยังบัดนี้แม่ดอกจันเลาซื้อให้ อีโบกี้ มันเป็นโรค
หมุนไม่คอกเป็ด
โรคจิต
อย่าพ่อเป็ดตายเว้ย
พี่น้อง <laughs> อีแม่เอ้ย อันงัวอีแม่นั่น มันคอกใหญ่ๆมันบ่อยู่มันไปอยู่คอกน้อยๆไปเหยียบคอเป็ดตายเบิด นี่แหมก็สิว่าแหม
ถ้าเบิ่งเลย
พาไปเบิ่งก่อนค่ะ นี่ค่ะ พ่อใหญ่ชาติก็งงคอกใหญ่ๆบ่อยู่เด้พี่น้องนี่มาอยู่คอกเป็ดพี่น้องค่ะมุ่นเข้าไปในคอกเป็ด พ่อใหญ่ชาติก็โอ๊ยเบิดคำสิเว้าซิงยิกซิงยิกเด้พี่น้องค่ะเบิ่งนาง เขาไปอยู่คอกเป็ดพี่น้องค่ะนี่เพิ่นเป็นซิงยิกซิงยิกตัวพุ่นน่ะนั่น เพิ่นมักพี่น้องเขามาแล้วมาขังเจ้าของไว้ในนี่ ตาชาติก็เลยเบิดคำสิเว้า ส่วนเบิ่งอันนางลักกี้นี่บ่สนค่ะกินหญ้าอย่างเดียว บ่มีเครียดพี่น้องค่ะไปสิเป็นจั่งใดกูบ่สนกินหญ้า คอกใหญ่ๆบ่เข้ามาอยู่เด้อค่ะ เขามาอยู่นี่ค่ะนี่คอกน้อยๆค่ะจักเพิ่นเป็นอิหยังของเพิ่น ยืนอยู่คอกน้อยๆเพิ่นนี่ล่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Japlesaiha ด้วยนะคะ ออกมาได้แล้วพี่น้องค่ะถมทอแล้ว เพิ่นก็ หาย่างเล่นของเพิ่นแต่ว่าการเล่นของเพิ่นมันแปลกพี่น้อง เข้าไปอยู่ในคอกเป็ด ยืนซิงยิกซิงยิกอยู่พี่น้อง ไปพี่น้องค่ะ
ฮะ แล้ว
เอาหม้อมาก่อนตัว เอา สวัสดีครับ
ครับ อิ่มแล้ว เก็บแข้วเนาะ ไม่ไหวอ่ะ